คอลัมน์ คนปลายซอย เศรษฐกิจ สังคม สงคราม สองถึงสาม เดือนมานี้ ผมมันเข้าตำราพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก คือสามวันดีสี่วันไข้ สภาพเหมือนรถตัดผุ วันนี้ก็ตกรถตกเรืออีก เขียนไม่ทันในหน้าหนังสือพิมพ์ ต้องมาอาศัยโหนต่องแต่งในเว็บไซต์ออนไลน์ไทยโพสต์แทน ก็ต้องขออภัยท่านผู้ควักเงินวันละ สิบห้า บาท อุปถัมภ์ค้ำชู ให้หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์อยู่ได้ แต่หยิบขึ้นมาพลิกจะอ่าน อ้าว เหลวไหล หายหน้าไปซะอีกแล้ว คนแก่ก็มากโรคอย่างนี้ล่ะครับ อย่าขึงโกรธแล้วทิ้งขว้างกันเลย ขออภัยแล้วก็ต้องขอบคุณหลายๆท่านที่คอมเมนต์ขอให้ผมหายป่วย แข็งแรงไวๆ ส่งยาขนานต่างๆมาให้บ้าง หลายท่านบอกให้ผมตายไวๆบ้าง ไม่ว่าจะแบบไหน ยินดีน้อมรับเหมือนกันหมด เพราะคนเราถ้าไม่มีใจต่อกัน อย่าว่าแต่จะคอมเมนต์เลย สองตาก็ไม่อยากแลที่ผมเขียนด้วยซ้ำ หากแต่เพราะท่านมีใจอ่านที่ผมเขียนหรอก จึงเกิดความรู้สึกด้วยทัศนคติบวก ลบ แล้วสื่อสารถึงกัน ดีออก ถ้าหันหลังให้กันไปเลย นั่นต่างหากที่ไม่ดี เป็นคนมันต้องมีความรู้สึก จะได้รู้ว่าเรื่องนั้นๆ คนทั้งหลายมีความคิดเห็นเช่นใด ความเห็นต่างๆ ไม่ใช่เรื่องแปลก คำชมคำแช่ง ก็มาจากใจแต่ละท่าน บังเอิญไตผมดีทำหน้าที่กลั่นกรอง แยกแยะได้ว่า ไหนเป็นสิ่งดีเก็บไว้ ไหนเป็นสิ่งไม่ดีก็ขับถ่ายทิ้งไป ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนอย่างนี้แหละครับ กายป่วยแต่ใจสบาย ตายอยู่แค่ลมหายใจขั้น ที่ชีวิตคนเราวุ่นวายทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งเพราะทำเรื่องง่ายๆให้มันยุ่งยากซับซ้อนไปเอง ชีวิตจึงสับสนในสามัญสังคมโลกที่คนต่างความคิดกัน วันก่อนศิษย์พระอาจารย์อินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ไลน์มาบอกว่า อาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ มีการแสดงมุทิตาสักการะพระอาจารย์อินทวาย ครบรอบปีที่ แปดสิบ ที่วัดป่านาคำน้อย ผมก็ศิษย์ผู้หนึ่ง จึงขอแทรกสักนิดว่า ขณะนี้วัดป่านาคำน้อย พระอาจารย์อินทวาย กำลังก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต การก่อสร้างคืบหน้าไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และเมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกแปด พระอาจารย์ได้ประกอบพิธีอัญเชิญรูปหล่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ขึ้นประดิษฐานบนซุ้มพระเจดีย์ พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรียบร้อยไปส่วนหนึ่ง และอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้ ในวาระแสดงมุทิตาสักการะพระอาจารย์อินทวายครบรอบปีที่ แปดสิบ พระอาจารย์ได้ประกอบพิธีเททองหล่อยอดฉัตรพระเจดีย์ พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วย ทางวัดญาติโยมจึงได้จัดทอดผ้าป่า แปดหมื่นสี่พัน กอง กองละ ห้าร้อย บาท เพื่อสมทบสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผมไม่มีโอกาสได้ไปร่วมแสดงมุทิตาสักการะ ได้แต่โอนเงินเข้าบัญชีร่วมทอดผ้าป่า ส่วนท่านใดประสงค์ร่วมทอดผ้าป่า แปดหมื่นสี่พัน กอง กองละ ห้าร้อย บาท สามารถโอนเข้าบัญชีวัดป่านาคำน้อย เพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สี่ศูนย์เก้า ห้าเจ็ดหนึ่ง สองสองหนึ่งแปด ธนาคารกรุงเทพ เจ็ดหกแปด เจ็ดเจ็ดแปดเก้า ห้าเก้าเก้า หลวงพ่อวิริยังพระพรหมมงคลยานวัดธรรมมงคล เคยบอกกับญาติโยมว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุโขปุญญัสสะอุจโย นี่เป็นภาษาบาลี เขาใช้เป็นเรียกว่าภาษาแขกอินเดีย สุโขก็แปลว่าความสุข อุจโยก็แปลว่าสะสม สะสมอื่นๆ นำความทุกข์มาให้ แต่สะสมบุญเนี่ย นำความสุขมาให้ เป็นคำดำรัสของพระพุทธเจ้า และเมื่อเราสะสมบุญมากเข้า เขาเรียกว่าบารมีเต็มเปี่ยม เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมก็พ้นทุกข์ เพราะว่าการสะสมบุญนี้มันเป็นแนวทางแรก พอเราเดินทาง เพราะว่าการสะสมบุญนี้มันเป็นแนวทางแรกพอเราเดินทาง เพราะว่าเป็นทางถูก เขาเรียกว่าไม่ใช่ทางผิด ถ้าสะสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ ความทุกข์นั้นนอกจากว่าจะพาเราเวียนว่ายตายเกิดด้วยความทุกข์ยากลำบากไปตลอดเวลา เขาเรียกว่าผิดหนทางเดินทางผิดแล้ว ครับ นี่เป็นทางบุญทางกุศล สังคมโลก สังคมบ้านเมืองทุกวันนี้ ต้องใช้คำว่าวุ่นวายหนอ สอเขาว่าจะวุ่นวายไปอีกนาน เตรียมตัวรับอย่างเดียวไม่พอ ต้องเตรียมใจด้วย มีคำขู่สามคำที่ผกผันและส่งผลถึงกัน คือเศรษฐกิจ สังคม สงคราม มันเป็นโรคระบาดอย่างหนึ่ง ตอนนี้มันระบาดไปทั้งโลก บ้านเราก็เถอะ บางคนอาจจะยังชิวๆ แต่ขอให้รู้ไว้ ยำสามเหม็นนั้นมันมาแน่ New World Order ระเบียบโลกใหม่ที่พูดกันมานาน มันกำลังก่อตัวเป็นรูปร่าง เริ่มจากเศรษฐกิจและลามสู่ชีวิตปากท้องสังคมมนุษย์โลก ส่วนสงครามห้ำหั่นกันด้วยอาวุธมหาปลัย จะเมื่อไหร่แล้วจะรอดไหม ผมไม่รู้ แต่รู้ว่าสุขโขปุญญัสสะอุจจโยนั่นแหละ จะช่วยให้รอด บ้านเราเท่าที่สังเกต ภาครัฐดูเขาสบายสบาย จะบอกว่าไม่เครียดหรือไม่รู้ร้อนรู้หนาวผมก็เดาไม่ถูก โลกไม่สับปรับ แต่ผู้มีอำนาจคุมโลกอย่างประธานาธิบดีทรัมป์สับปรับ เรื่องเดียวกันเช้าพูดอย่างบ่ายอีกอย่าง เย็นไปอีกอย่าง มันก็ฉิดกันไปทั้งสังคมโลกเท่านั้น ในเมื่อทรัมป์กลายเป็นผู้นำโลกเลี้ยงแกะ มันก็เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่า ศตวรรษ ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะมา มหาอำนาจโลกไม่ใช่สหรัฐอเมริกาแล้ว ในโลกเศรษฐกิจทุกวันนี้ สหรัฐไม่ใช่ผู้มีอำนาจนำ เมื่อหลงผิดในตัวเอง เที่ยวตั้งกำแพงภาษีบ้าๆบอๆ กะว่าประเทศน้อยใหญ่ เช่นจีน ต้องเรียงคิวคลานเข้ามาขอจูบก้น กลับถูกจีนที่เหนือกว่าสหรัฐด้านเศรษฐกิจ ยันทรัมป์ด้วยบั้นท้ายเท้าหน้าคว่ำเข้าเมา ฝูงอเมริกันชนทุกรัฐ เดินขบวนออกมาซ้ำ ทรัมป์ออกไป ชีวิตประจำวันอเมริกันชนทุกวันนี้มีอะไรบ้าง ทั้งของกินของใช้ที่ไม่ใช่นำเข้าจากจีน ตั้งกำแพงภาษีกีดกันสินค้าจีน จีนไม่ตาย แต่อเมริกันตาย ของแพงขึ้นกว่าร้อยเท่า สหรัฐผลิตแต่อาวุธสงครามจรวดนิวเคลียร์ไว้ข่มโลก ส่วนอาหารการกินและข้าวของเครื่องใช้เล็กๆ สหรัฐไม่ ต้องนำเข้าจากจีนและประเทศในเอเชียอาเซียนเป็นส่วนใหญ่ กลาง ประกาศตั้งกำแพงภาษีเปรี้ยงปร้าง ใหม่ๆตาค้างตกใจทั้งโลก แต่พอตั้งสติได้ ฝ่ายที่ฉิบหายก่อนจากกำแพงภาษีกลับเป็นสหรัฐเอง ตอนนี้ทรัมป์กลับเป็นฝ่ายต้องคลานเข่าไปขอจูบแอสประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ตกลงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จีนหรือสหรัฐกันแน่ที่จะครองบัลลังก์มหาอำนาจโลก ตรงนี้แหละ จากเศรษฐกิจสังคม มันจะผสมเป็นสงคราม เพราะเมื่อสหรัฐแพ้สงครามเศรษฐกิจและสังคม แต่ด้านกองทัพและอาวุธล้างโลก สหรัฐยังครองอันดับหนึ่งของโลก สหรัฐคงไม่ได้สะสมไว้เพื่อจิ้มน้ำพริกกินยามยากแน่ๆ เมื่อเข้าตาจน เศรษฐกิจก็พัง ดอลลาร์ก็กลายเป็นกระดาษ ไม่มีอะไรแก้ได้ นอกจากอาศัยมนต์หลวงพ่อทักษิณ เมื่อกูไม่เป็นสุข ก็อย่าหวังว่าใครจะได้อยู่เป็นสุข และสงครามล้างอาย ผสมล้างหนี้ มันก็ต้องเกิด ไทยเราก็โดนกำแพงภาษีเต็มๆ รัฐบาลส่งสองพิชัย พิชัยคลังกับพิชัยพาณิชย์ นำทีมไปเจรจา จะเรียกว่าขอเข้าเฝ้าพระเจ้าทรัมป์ก็ปลานนั้น คัด จะเรียกว่าขอเข้าเฝ้าพระเจ้าทรัมป์ก็ปานนั้น แต่ยังไม่อยู่ในสายตาที่ทรัมป์และทีมของเขาจะแลเพื่อพูดคุยด้วย เจ็บนี้คนไทยต้องช่วยกันจำ ว่านี่ไงที่เรียกมหามิตร ยามจะเอาประโยชน์จากบ้านเรายื่นมือมาจับเขย่าไทยมหามิตร ยามไม่สมประโยชน์จากบ้านเรา อุตส่าห์ซานหน้าไปขอพบ ตีนมันก็ยังไม่ยื่นมาให้เห็นด้วยซ้ำ ไม่ได้บอกให้แค้น เพียงบอกให้จำ ตอนต้มยำกุ้งก็ครั้ง ซานไปขอกู้เงิน สภาคองเกรสบอกว่า ช่วยทำไมไทยอยู่ไกล ช่วยไปก็ไม่ได้ประโยชน์ ช่วยเม็กซิโกดีกว่า เพราะอยู่ใกล้ เห็นหลายคนหลายฝ่ายออกมาพูดในเชิงหยามคณะไปเจรจาต่างๆนานา ผมว่าในภาวะเพื่อประโยชน์บ้านเมืองด้วยกัน ไม่ให้กำลังใจกันก็ไม่เป็นไร แต่อย่าดูถูกดูแคลน พูดจาเชิงหมิ่นหยามคนของเราเลย ช่วยแนะ ช่วยเสริมในทางให้กำลังใจ คนที่เขาเป็นตัวแทนประเทศไปเจรจาดีกว่าครับ จะรักจะชังรัฐบาลก็เรื่องหนึ่ง แต่ตอนส่งคนไป ประหนึ่งไปรบทัพจับศึก ไทยต้องสามัคคีรวมใจให้กัน ผมคิดอย่างนั้นนะครับ ก็รู้ไปก็ไม่ได้อะไร นอกจากถูกทีมสหรัฐพูดจาให้เป็นหนามยอกใจ แต่เมื่อไป อย่างน้อยก็จะได้รู้ใจมหามิตรให้มันซึ้งๆ วันพระไม่ได้มีหนเดียว คำนี้ยังใช้ได้ สักวันมันต้องซานมาประเหลาะไทยมหามิตร เชื่อเถอะ ศึกกำแพงภาษีนี้จะบุกเดียวหรือยกทีมอาเซียนไปบุก ค่าเท่ากัน เพราะสหรัฐมีเงื่อนไขเป็นเป้าหมายจากในแต่ละประเทศ ซ่อนอยู่ในใจที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นจะร้อนรนไปใหญ่ ให้ช้างสารเขาชนกันก่อน ลงท้ายประเทศเล็กประเทศน้อยไม่ต้องรบก็จะพลอยชนะไปด้วย วันนี้คุยลมเพลมพัด อย่าเอาเป็นสาระไปเลย คือพอมีแรงก็มาจิ้มคอม เพราะคิดถึงท่าน ระหว่างนี้คงมามาหายหาย คงไม่ว่ากันนะ เปลวสีเงิน ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด